สวัสดี teaser และนี่คือ teaser เกมที่ ศูนย์สองหก กับเกม Pyramid Evolution พีระมิดปราบเซียน สำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นการพัฒนามาจากคลิปก่อนหน้านี้ก็คือก่อนหน้านี้เป็นพีระมิด puzzle แต่ในครั้งนี้เป็นพีระมิด Evolution เป็นขั้นปราบเซียนนะฮะมันปราบเซียนยังไงล่ะมันปราบเซียนตรงที่ว่าเราไม่ได้มีแค่การบวกแต่เรามีทั้งการลบการคูณการหารการหาเศษและนี่เห็นอะไรหรือเปล่ามันมีตัวแปลกๆโผล่เข้ามานิดนึงเดี๋ยวผมขอได้ขยายเท็กซ์นิดนึงเผื่อมองไม่เห็น มันมีตัว แอล ซี เอ็ม และมันจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับคือ จี ซี ดี ส่วนตัวนี้คืออะไร แอล ซี เอ็ม มันย่อมาจาก Least Common Multiple หรือตัวคูณร่วมน้อยภาษาไทยคือคอรนอนั่นแหละและ จี ซี ดี ก็คือ Great Common Divider ถูกป่ะเอ่อ Divider ถูกแล้วอ่ะก็คือตัวหารร่วมมากนะครับ ก็นั่นแหละเราใส่มาเพิ่มด้วย เผื่อว่าแบบอาจจะพาเพื่อนๆปวดหัวกันได้นิดนึง <laughs> เรียกว่าเป็นขั้นปราบเซียนไงก็เราบอกแล้วว่าเป็นพีระมิดปราบเซียนและปราบเซียนอีกหนึ่งอย่างก็คือผมได้ทำการลดเวลาของเราเนี่ยจากก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยห้าสิบวิเหลือแค่หกสิบวินาทีเท่านั้นเองนะครับโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาต ทดสอบเกมเลยก็แล้วกันเนาะมาสตาร์ท หกสิบวิจะทันหรือเปล่านี่มี แอล ซี ดี มาด้วย แอล ซี เอ็ม มาด้วยอันแรกสิบสองบวกยี่สิบเก้าได้สี่สิบเอ็ด อันต่อมามีเหลือสิบ เหลือสิบสี่ <laughs> เวลามันน้อยไงอันนี้สามสิบเก้าอันนี้ลบกันเหลือเก้าที่เหลือก็มีแต่การบวกแล้ว อันแรกได้ห้าสิบเอ็ด อันนี้ low common โอ้ตายแล้วสามร้อยเก้าสิบหรอ เพราะว่ามันไม่มีมันเอ้ย แอล ซี เอ็ม less common multiplier ใช่คอรนอ มันไม่มีอะไรร่วมกันเลยดังนั้นสามร้อยเก้าสิบแน่นอนสามสิบเก้าบวกเก้าได้สี่สิบแปด คู่นี้ได้สี่ร้อยอุ้ยสี่สี่สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสี่ร้อยสามสิบแปดผลรวมทั้งหมดก็จะได้แปดร้อยแปด เจ็ดสิบเก้าถูกไหม โอเค ก็ยังเรียกว่ายังโชคดีอยู่นะฮะแล้วเราก็ทำการไปสิบสี่นาทีเท่ามีแหละสมิธไปเลย นี่เห็นไหมตกอันดับสองเนี่ย เพิ่มความยากสักนิดนึงแล้วกันนะครับด้วยการเพิ่มไปเลขยี่สิบถึงห้าสิบ โอ้ แค่ธรรมดายังไม่ตายอีกเหรออ้าว ตายไม่ตายไม่รู้แต่เราต้องลองดูกันดีกว่านะครับมาสตาร์ทกันเลย เลขปรืดโอ้มี mod ตรงท้ายโอ้พระเจ้า mod มันเกิดยากนะนี่ลบกันเหลือแปด อันนี้ได้เจ็ดสิบเอ็ดตายแล้วลบกันเหลือลบสามคู่นี้เหลือหกสิบสี่ คู่ที่สองด้านบน แปดคูณเจ็ดสิบเอ็ดคือห้าร้อยหกสิบแปดเวลาพอไหมเนี่ยอันนี้ลบกันเหลือเจ็ดสิบสี่ คู่นี้ลบกันเหลือลบหกสิบเจ็ด เดี๋ยวนะอันนี้ลบกันได้เท่าไหร่นี่ ห้าหกแปดลบเจ็ดสิบสี่เหลือ สี่ เก้าสี่ อีกตัวหนึ่งลบกันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดโหแล้วทำหามอสตายแล้วหนึ่งสี่หนึ่ง สองแปดสองสี่สองสาม สี่เก้าสี่ลบสี่สองสามเหลือเจ็ดสิบเอ็ดเวลาเวลาเวลาเช็คโอเค ยังถูกต้องนะ แต่ว่าแล้วว่ามันยากมากๆเลยนะเนี่ยอ่ะสมิธไปสิบเอ็ดวิก็ต้องอยู่อันดับสามแน่นอนก็เลขมันเยอะเนาะอ่ะประชดประชันตัวเองสักนิดนึงเอาเลขหนึ่งถึงห้าพอ ซึ่งเลขออกมามันจะสุกๆเป็นหนึ่งถึงหกนะใช่ไหมล่ะ สารมา ฟึบอ้าวสองโอ้โหประชดกันสุดๆสองบวกสองได้สี่สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง low common หนึ่งกับหนึ่งได้หนึ่ง low common หนึ่งกับสองได้สอง สี่กับหนึ่งได้สี่หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์หนึ่งบวกสองได้สาม สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์อ่ะคำตอบเป็นศูนย์เพราะศูนย์หาอะไรก็ได้ศูนย์แล้วเนาะ โอเค คือเลขมันง่าย <laughs> นะ แล้วก็ submit ไปเลยก็จะตกอันดับหนึ่งอู้แต่ว่าเห็นตัวเลขที่เราใช้ เอ่อกาไก่มากเลยเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Pyramid Evolution หรือพีระมิดปราบเซียนนะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากสร้างเกมนี้นะครับหากคลิปวิดีโอนี้ได้ทำการลงไปแล้วหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆจะสามารถไปดู คลิปสอนสร้างเกมนี้ได้ที่ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือกดที่ตัวไอตรงมุมขวาของหน้าจอได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้ลงไม่ถึงหนึ่งวันนะครับก็ต้องขอให้ทุกๆท่านรอกันไปก่อนนะครับและอย่าลืมติดตาม channel ของ Ichiki Aseru และให้กำลังใจได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะติดตามเวลาที่ผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ